ใส่ผลงานดังไหมเฮาเอ้ยมาว่าท่านไปลอยยามก้อนกันว่ะ
โอ้ ยคือตอนหมูขี่ว่าเวียงมันไปไสมาไส
<laughs> ขี่ว่าเบียง โอ้ของไงวะ
ยังย่างจังมา ลงกับที่มันกูก็กูไป
โอ้ถึงปรากฏอีหลีว่ะ นี่ ปรากฏ ปลาอัน กระบอก เขาเอิ้นปลากระบอกมาก่อนนี่ ปลาขาวสูตร โอ้ปลาดุกใหญ่สองตัวครับ ไปลงหมองผมบ้านแห แต้มแรกครับผม ปรากฏปรากฏ
ขาวสูตรขาวสูตร
อืมมันมันครับมันมัน ปลาขาวสูตรหนึ่งสอง สาม
เข้าไปนะพี่เอา
สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้หมานหมานพี่น้องหมานเข้าท่าเข้าท่า นี่ครับพี่น้องหลังจากปลดแล้ว ได้ปลาดุก สามตัวครับ ปลาดุก หนึ่งสองสาม ปลากดสองตัว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม รวมแล้วสิบสามแต้มครับ มันหมานด่างไหมครับ <coughs> ด่างผมซื้อมาสั่งมา ก็สิใส่ได้เที่ยวเดียวนี่แหละผมบ่สนับปลดดอก ให้พ่อใหญ่ เสียหมอบเอาไปใส่งานครับ ให้เราเอาไปใส่เอา พอได้อยู่ได้กินครับ หม่องผมใส่ก็ ใส่ใต้ฝาย น้ำครับหม่องที่ ผมไปตึกแห ได้ปลา ปลากดตัวหนึ่งแหขาดหมด นี่ครับเนาะ ถือว่าหมานครับมีความหมานอยู่ นี่ครับอันนี้เขาเอิ่นปลาขาวสูตรบ่ ปลาสูตรครับนี่จุดดำๆอยู่ข้างตัว ปลาสูตรครับ